ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
ไปค่อยๆดันไป ค่อยๆดันไปค่อยๆดันไป3 2 1ขยับขวามา3 2 1กดเค้กวิ่งทับเลยกดเค้กวิ่งทับเลยกดเค้กวิ่งทับเลยแล้ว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 แบ็คโกหลังแล้วแบ็คโกหลังเลยทับได้เลยทับได้เลยตั้งบนมันตั้งบนมันดงขึ้นบนมันทับมันทับมันเตะด้วยเตะตั้งดงมันตั้งบนขยับขึ้นบนมาขยับขึ้นบนมาตั้งมาชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยตั้งมาตั้งมาตั้งมาเข้าดงมาเข้าดงมาเข้าดงมาตั้งมาตั้งมาตั้งบนขยับขึ้นบนมาชิดบนมาชิดบนมาชุบเพื่อนหน่อยตั้งบนชิดเพื่อนหน่อยชิดเพื่อนมาหน่อยตั้งบนมาชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนหลังหน่อยปลูกต้นไม้หลังหน่อยตั้งบนตั้งบนขยับขึ้นขวามาทับดงหลักทับดงหลัก
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เตะด้วยเตะด้วยเตะด้วย รวม regroup ใหม่ regroup ใหม่ไม่ต้องดันขึ้นสะพานเคลียร์หมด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 ตั้งไว้ตั้งอยู่ล่างสะพานตั้งอยู่ล่างสะพานไว้รับไว้เตะด้วยเตะด้วยชุบเพื่อนมาไม่ต้องดันขึ้น3 2 1ดันขึ้นสะพานมาดันขึ้นสะพานมาดันขึ้นสะพานมาตั้งล่างตั้งไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่ค่อยๆไป ค่อยๆไปนิดหน่อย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 คนตายเติมมาวิ่งเหยียบเสา วิ่งเข้าเสาเลยดันเข้าเสามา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 มันกันสองคุปมันกันสองคุปมันกันสองคุป ค่อยๆขยับชิดขวาไป3 2 1ทับเลยทับขวามาปลูกต้นไม้ขึ้นปลูกต้นไม้หน่อยแบ็คโกลงแบ็คโกลงเคลียร์แลนรูทับหน่อยทับหน่อยทับหน่อยทับมันให้หมดทับมันให้หมดวิ่งดันลงไปวิ่งดันลงไปดันลงไปที่เสาดันลงไปที่เสาชุบเพื่อนหน่อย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 ดันลงไปเสาเลยเตะด้วยเตะด้วยวิ่งไปเสาดันไปเสาไม่งั้นมันเติมดันเข้าไปที่เสา ดันเข้าไปที่ทับเสาเลยทับเสาเลยวิ่งทับเสามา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 ทับเสามาครับตั้งเสาแรงขึ้นแล้วแรงขึ้นเสาแล้ววิ่งทับเสาเลยวิ่งทับเสาเลยชุบเพื่อนด้วยเตะด้วยชุบเพื่อนด้วยตั้งเสามาตั้งเสามาตั้งเสาเลยตั้งที่เสาเลยตั้งที่เสามาชุบเพื่อนหน่อยเตะเคลียร์เคลียร์หน่อยวิ่งลงล่างเสาครับแล้วเคลียร์ขึ้นไป
อุ๊ยกดผิด
ทับมาทับมาเคลียร์ไปเคลียร์ไปชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยทับเลยทับเลย
กดผิด
ทับเสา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 เคลียร์เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี
เคลียร์หมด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 ทับให้หมดทับให้หมดชุบเพื่อนคนตายรอเติมเสามา
้ขยี้
rebuff กรุ๊ป rebuff มา rebuff มาไม่ต้องวิ่งออกทับเสาไว้ทับเสาไว้ทับเสาไว้เตะหมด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 เตะเตะหมดเตะหมดเตะหมด เตะหมดครับเตะหมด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  เตะเตะหมดเตะหมดเคลียร์ให้หมดเคลียร์ในดงให้หมดเคลียร์ให้หมดเคลียร์ในดงให้หมด เคลียร์ในดงให้หมด คนตายเตรียมกดเสานะครับเคลียร์ดงให้หมดเคลียร์ดงให้หมดเคลียร์ดงให้หมดฟังผมดึงแลนลงล่างสุดชิดล่างมาชิดล่างมาชิดล่างมานี้ขยับลงล่างชิด ขยับลงล่างชิดมายัดแบ็คโฮเข้าดงไปยัดแบ็คโฮเข้าดงไป คนตายเติมเสามาคนตายเติมเสามาเตะด้วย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 คนตายเติมเสามาคนตายเติมเสามา rebuff ขึ้นสลิมขึ้น rebuff ขึ้น rebuff มา เตรียม3 2 1ทับเลยทับเลยทับเลยแบ็คโฮแล้วแบ็คโฮแล้วแบ็คโฮแล้ววิ่งทับเลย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 ทับซ้ายเลยทับซ้ายเลยวิ่งทับซ้ายเลยทับซ้ายมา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 วิ่งเข้าบอสวิ่งเข้าบอสทับซ้ายมาวิ่งเข้าบอสวิ่งเข้าบอสทับเลยทับเลยทับเลยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยวิ่งเข้าบอสเลยวิ่งเข้าบอสเลยทับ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 ไปหมดทับไปหมดทับไปหมดทับไปหมดวิ่งเข้าบอสวิ่งเข้าบอสลุมบอส วิ่งเข้าบอสไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปวิ่งเข้าบอสเข้าบอส MVP วิ่งเข้า MVP ครับวิ่งเข้าไปเคลียร์เคลียร์ไปให้หมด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 เคลียร์ไปเคลียร์เปียเคลียร์ดงไปให้หมดเคลียร์ดงไปเคลียร์ดงไปเคลียร์ดงไปให้หมดเคลียร์ดงไปดันเข้าหินดันเข้าหินมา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  ดันเข้าหินมาเคลียร์ให้หมดเตะด้วยเตะด้วยดันเข้าหินมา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  ดันเข้าหินมาแบ็คโฮแล้ว
พี่บอสจะตายแล้ว
ขยับมา
ลาบอสก่อนไหมลาบอสก่อนไหม
รัดบอสไปรัดบอสเถิบรัดบอสไปเถิบถอยหลังกับบอสถอยหลังกับบอสเคลียร์บอสไป
ตายแล้วตายแล้วพี่
ดันขึ้นมา3 2 1ดันขึ้นมาค่อยๆดันขึ้นมาข้างหน้าดันขึ้นมาดันขึ้นมาหินดันขึ้นมาหินขยับขึ้นมาเคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมดยัดแบ็คโฮไปจุดเติมยัดแบ็คโฮไปจุดเบิร์น3 2 1ทับเลย วิ่งทับเลยวิ่งทับเลยวิ่งทับเข้าหิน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 เลยกดเค้กวิ่งผ่านไปกดแกงบัฟเฟอร์วิ่งทับเข้าหินไปแบ็คโฮหลังแล้วแบ็คโฮหลังแล้วแบ็คโฮหลังลงมาแล้ว แบ็คโฮแล้ววิ่งเข้าหิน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 
แลนจะขาดครับแลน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 
เข้าหินเข้าหินเข้าหินมาเข้าหินมาตีหินไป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 ตั้งโซนตรงหินทับหินไว้ตีหินมาตีหินมาโซนมึงหินไว้โซนมึงหินไว้วิเล่นไปวิใส่ไปแบ็คโฮอัดทางเดิน ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเตะด้วยแบ็คโฮอัดทางเดินต้องอัดหินเข้ามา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  ตีหินไปตีหินไป
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
ดันขึ้นสองมากันดันขึ้นสองมา ตัวตีหินก็ไปตีหินนี้น่าจะได้นะโหลดสองอันอ่ะ นอกนั้นขึ้นหินสองมา ขึ้นสองดันเข้าหินไปดันเข้าหินไปดันเข้าหินไปเคลียร์ไปตั้งขวาบนหินตั้งขวาบนหินเฟนมาเฟนมาเฟนมารับเฟนหน่อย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 คนตายเติมมานะครับคนตายเติมมานะรับเฟนหน่อยรับเฟนหน่อยเคลียร์เฟนให้หมด ขยับขวามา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 เซินขยับขวามาถอยเกือบขวามาคนตายเติมหินสองมาถอยเกือบขวามารับเฟนรับเฟนรับไปหมดรับไปหมด3 2 1ขยับขวาขยับซ้ายบนขยับซ้ายบนทับเฟนไปทับเฟนไปขยับซ้ายบนขยับซ้ายบนมา ตัวตีหินเขาตีนะ3 2 1ขยับซ้ายบนมาตั้งซ้ายบนตั้งซ้ายบน ซ้ายบนเคลียร์แบ็คโฮกัด3 2 1วิ่งเข้าหินมาดันเข้าหินมาหลุดแล้วหลุดแล้วดันเข้าหินมาเคลียร์มาวิ่งดันเข้าหินดันเข้าหินมาเคลียร์เฟนให้หมดเคลียร์เฟนให้หมดตั้งขวาบนหินตั้งขวาบนหินขวาบนหินตั้งแล้ว ตั้งขวาบนหิน ตั้งขวาบนหินตั้งขวาบนหินตีหิน ตั้งขวาบนหินสลิมขึ้นสลิมขึ้นโยนแบ็คโฮไว้ด้านซ้าย โยนไว้ ตีหินไปตีหินไป ตีหินไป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  ค่อยๆตีหินไปเคลียร์ไปเคลียร์เคลียร์ค่อยๆเคลียร์เฟนไปค่อยๆเคลียร์เฟนไป โอเคหมดเตรียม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 ขยับลงมาค่อยๆขยับลงมา ขยับลงมาล่างหินสี่ขยับลงมาวิ่งลงมาเลยวิ่งลงมาล่างหินสี่เตรียมรอ regen รอ regen รับ regen ไม่ต้องไปโดดไม่ต้องไปทับ3 2 1กดทับเลยกดทับเลยกดยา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 ทับเลย กดยาตั้งล่างทับเลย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 ทับทับมาทับ regen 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 มาวิสายขวาวิสายขวาโซนขยับขวาไปโซนขยับขวาไป ตั้งมาทับมาทับมาทับ regen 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 มาค่อยๆทับทับ regen มา คนตายกดสี่มาคนตายกดสี่มาทับ regen มาเตะด้วยเตะด้วยเตะด้วย regen พอล้มอยู่ regen พอล้มอยู่เตะด้วยเตะด้วยแบ็คโคดงแล้วแบ็คโคดงแล้ว อ่ะฟังผมทับไปทับไปคนตายเติมหน่อยคนตายเติมหน่อยคนตายเติมมาคนตายเติมมาทับ regen ให้หมดทับ regen ให้หมด ทับ regen ให้หมดมันสวิตช์โซนขึ้นหินสี่นอกนั้นเราขึ้นหินสามเราขึ้นหินสามคนตายรวมสามมาคนตายรวมสามมา ใครโหลดใครดูหินสองได้บ้างวะใครดูหินสองได้บ้างวะ ใครอยู่หินสอง นอกนั้นรวมหินสามรวมหินสามมาสวิป buff ขึ้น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  rebuff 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 รวมหินสามมาใครดูหินสองให้หน่อยดิ นอกนั้นรวมหินสามมา สเกลดูดิบริเวณรอบหินสามกูจะเจอตัวอะไรบ้าง rebuff มา rebuff มา
หินหนึ่งโหลด
เจอ regen ครับ ฝั่งซ้ายบน
หินหนึ่งหินหนึ่งดูหน่อยดิเจอใคร ไม่รวมหินสามก่อนรวมหินสามมา หินหนึ่งใครอยู่
กำลังวิ่งไป
ห้าว่าง
ดูบริเวณรอบสามอ่ะ
regen เข้าตี regen เข้าตีระวังระวังทางซ้ายบน
เตรียมรอรับ regen รอรับ regen รอรับ regen ยับทางขึ้นนะเตรียมยับทางขึ้นนะ มันกดเค้กมานะมันกดเค้กมานะ เตรียมนะรอรับนะรอรับนะ3 2 1ดันรับ regen ดันรับ regen กดยาด้วยกดยาด้วยดันรับ regen ดันรับ regen รับ regen หน่อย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 ต้นไม้ขึ้นแบ็คโฮลง3 2 1ขยับลงทับ regen หน่อยทับ regen หน่อย ทับ regen หน่อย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 ทับ regen มาทับ regen มาคนตายเติมสามมาเอ้ย regen ล่วงอยู่เตะด้วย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 คนตายเติมสามมาคนตายเติมสามมาคนตายเติมสามมาคนตายเติมมาคนตายเติมมาคนตายเติมมา คนตายเติมสามมาคนตายเติมสามมาคนตายเติมสามมา คนตายเติมสามมา คนตายเติมมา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  โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทุกคนไปรวมที่หินหนึ่งไปรวมที่หินหนึ่งไปรวมที่หินกดหินหนึ่งเลยกดหินหนึ่งโยกหนีเลยเหลือดงเยอะอยู่กดหินหนึ่งมากดฟีดดันทับฟีด3 2 1ดันทับฟีดวิ่งดันมาดันมาทับฟีดเลยทับฟีดทับฟีดกดยาด้วยทับฟีดมาทับฟีดมาทับฟีดเลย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 ตั้งบนฟีดตั้งบนฟีดวิ่งตั้งขึ้นบนฟีดวิ่งตั้งขึ้นบนฟีดแรงขึ้นแล้วแรงขึ้นแล้วแรงขึ้นแล้วทับฟีดหน่อยทับฟีดหน่อยทับฟีดเคลียร์ฟีดให้หมดเคลียร์ฟีดให้หมดเคลียร์ฟีดให้หมด ทับฟีดมาทับฟีดมาไล่เลยไล่ไล่ฟีดไปไล่ฟีดไปไล่ฟีดไปดันไล่ฟีดไปค่อยๆไปค่อยๆไล่หลังไปค่อยๆหลังไป ค่อยๆล่างไป3 2 1ขยับทับฟีดมาทับฟีดมาทับฟีดมาฟีดสวิตช์โซนอยู่ ค่อยๆขยับค่อยๆขยับค่อยๆขยับ ค่อยๆค่อยๆขยับค่อยๆขยับ ทุกคนกลับไปที่หิน หินซี่กดหินซี่เลยครับกดหินซี่มากดหินซี่มากดหินซี่มาเคลียร์วาเคลลี่ เคลียร์วาเคลลี่ฟังผมนะตี้
บ้านฟ้า
บ้านม่วงไม่ใช่บ้านเฟนครับบ้านม่วงเป็นบ้านของที่เป็นรูป
เฟนรับเสามา
รูปมะเขือไม่รู้
กดเสากดเสารับเฟนหน่อยรับเฟนหน่อยตั้งล่างตั้งล่างเสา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 มา ล่างเสาตั้งมาล่างเสาตั้งมาล่างเสาชิดล่างเสามาตั้งล่างเสามาเคลียร์เฟนให้หมดเคลียร์เฟนให้หมดเคลียร์เฟนให้หมดทับเลยเตะด้ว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 ยทับมาทับมาทับที่หินเจ็ดมาทับซ้ายมาซ้ายดงเฟนอยู่ซ้ายดงเฟนอยู่ดงเฟนดงลงแล้วทับดงเฟนหน่อยซ้ายอ่ะ ซ้ายอ่ะทับดงเฟนหน่อยทับดงเฟนหน่อยทับที่เจ็ดหน่อยทับหน่อยทับมาทับมาชุบเพื่อนหน่อยปลูกต้นไม้หลังหน่อยทับเฟนมาทับเฟนมา ทับเฟนมาทับเฟนมาไหวอยู่ไหวอยู่ทับเฟนมาทับเฟนมาทับเลยทับเลย
ข้างในสุดครับเดินมาข้างในอ่ะข้างใน
เดินมาข้างในสุดทับล่างสุดเลยทับล่างสุดเลยดึงแลนหลังแล้วดึงแลนหลังแล้ว ดึงแลนหลังแล้วอ่ะปลูกต้นไม้ขึ้นปลูกต้นไม้ขึ้นอ่ะเคลียร์เฟนไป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 หมด เตะด้วยเตะด้วยเตะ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 ด้วยมันปลูกต้นไม้เตะด้วยเตะด้วยเตะด้วย
เตะเตะเตะ
เตะด้วยเตะหมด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 เตะเลยเตะเลย เตะไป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 เตะหมดเตะหมดครับเตะหมดเลยเตะหมดเลยคุมแลนอยู่คุมแลนอยู่เตะหมดเตะหมดเตะหมดอยู่บนเสานะทุกคนอยู่บนเสาเจ็ดนะ โอเคทุกคนอยู่บนเสาเจ็ดนะ rebuff ขึ้น rebuff ขึ้นสลิมขึ้น rebuff ขึ้นสลิมขึ้น rebuff ขึ้นไอ้เหี้ยมัวแต่คุยสัตว์มึงมาที่เผยตู้ถ้าไปประตูชุบเพื่อนด้วย วิ่งชิดซ้ายมาชิดซ้ายมาตั้งซ้ายมาตั้งซ้ายมาตั้งซ้ายมา
เตะแล้วเข้าหลังนะ
ตั้งซ้ายมาวิ่งทับแบ็คแฮนด์วิ่งทับแบ็คแฮนด์3 2 1วิ่งทับแบ็คแฮนด์เลยวิ่งทับแบ็คแฮนด์เลย วิ่งทับแบ็คแฮนด์เลยวิ่งทับแบ็คแฮนด์เลย วิ่งทับแบ็คแฮนด์เลยวิ่งผ่านวิ่งผ่านแบ็คแฮนด์ไปขึ้นอีซี่มาขึ้นอีซี่มา ขึ้นอีซี่วิ่งขึ้นอีซี่เลยวิ่งขึ้นอีซี่มาอีซี่หมูด้วยอีซี่หมูด้วยวิ่งขึ้นอีซี่ทุกคนวิ่งขึ้นอีซี่มาวิ่งขึ้นอีซี่มาตั้งสายบนตั้งสายบนอีซี่ตั้งสายบนอีซี่เคลียร์วาคิลี่ไปเคลียร์วาคิลี่หมดกีเฟนให้หมดเคลียร์วาคิลี่หมดเคลียร์เฟนให้หมด เคลียร์เฟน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 ตั้งไว้ที่หินสี่ตั้งไว้ที่หินสี่ตั้งซ้ายหินสี่ไว้เคลียร์เฟนขยับเข้ามาโหลดหินหน่อย เคลียร์เฟนอยู่ทุกคนอยู่บนหินสี่ทุกคนตั้งไว้บนหินสี่บนหินสี่ไอ้มิวไปขอหินดิมิวไปขอหินดิ ตั้งบนหินสี่ไว้ ตั้งบนหินสี่ไว้ ตั้งไว้ทับไปเฟนมาเฟนมาเฟนมาเล่นกับเฟนไปตั้งสายล่างตั้งสายล่างชุบเพื่อนหน่อย ชุบเพื่อนหน่อย ชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมา ไอ้มิวไปขอหินหน่อยดิ คนตายเต็มเจ็ดมาคนตายเต็มเจ็ดมาคนตายเต็มเจ็ดมาน้องนั้นโซนตั้งอยู่ที่สี่นะโซนตั้งอยู่ที่สี่นะ คนตายเต็มเจ็ดมา
ไม่ไหวเหี้ยเราล้มไปเยอะเลย
เคลียร์เฟนเคลียร์เฟนเคลียร์เฟนไปเคลียร์เฟนไปค่อยๆเคลียร์เฟน เคลียร์เฟนมา3 2 1ดันเข้าเฟนดันเข้าเฟนวิ่งขึ้นหินสี่วิ่งขึ้นหินสี่วิ่งขึ้นหินสี่มาวิ่งขึ้นหินสี่มา
ตอนนี้หินสามมีแบ็คแฮนกับเตล่าอยู่นะ
ทับเฟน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 มาทับเฟนมาทับเฟนมาทับเฟนมาแบ็คแฮนข้างบนแล้วทับเฟนวิ่งขึ้นทับเฟนเลยวิ่งขึ้นทับเฟนเลย วิ่งขึ้นทับเฟนมาทับเฟนมาทับเฟนเลยทับเฟนเลยทับเฟนเลย ทับเฟนมาวิ่งขึ้นทับเฟนขึ้นเสาเลยขึ้นเสาขึ้นเสาสี่ขึ้นเสาสี่วิ่งขึ้นเสาสี่เลย เหยียบที่เสาสี่ไว้ตั้งที่เสาสี่ตั้งที่เสาสี่เคลียร์ให้หมดเคลียร์ในเสาสี่หมดเคลียร์ในเสาสี่หมด เคลียร์ในเสาสี่หมดตั้งที่สี่ตั้งที่สี่มาตั้งที่สี่มาตั้งบนสี่เท่านั้นนอกนั้นขึ้นมาบนสี่ให้หมดขึ้นมาบนสี่ขึ้นมาบนสี่ให้หมดไอมิวรอตีหินขึ้นบนสี่โหลดหินสี่ไปไอมิวไปรอตีหิน ขึ้นบนสี่มาขึ้นบนสี่มา ขึ้นบนสี่ตั้งสี่ไปตั้งสี่ไป ตั้งสี่ขึ้นมาบนสี่เคลียร์เฟนนะ วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไปตรงกลางบนสามบนสามบนสามวิ่งขึ้นบนสามมา วิ่งขึ้นบนสามมา วิ่งขึ้นบนสาม
ใจหินหน่อยหินจะเดินอีกแล้ว
ไปตั้งที่หินห้า โอ้โหเอกว่ะขึ้นมาหินห้ามารวมหินห้ามารวมหินห้าดิมารวมหินห้าให้หมดเลยมารวมหินห้าไป รวมหินห้าทุกคนดันมาหินห้าดันมาหินห้า ดันมาหินห้ายึดหินห้าให้ได้แม่งเอ้ยขึ้นไม่ได้ต้องโหลดให้ทีมีที่มันรวมหินห้ารวมหินห้า debuff debuff ข้างบนเป็นแอก เตรียมสลิมขึ้นสลิมขึ้น3 2 1ขยับขึ้นบนมาขยับขึ้นบนมา
ใครอยู่ใกล้ๆสองเอาวิ่งมาเติมผมทีผมโหลดเสาสองอยู่วิ่งขึ้นมา
ขยับมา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 3 2 1วิ่งขึ้นสองเลยวิ่งขึ้นสองเลยด่วนๆวิ่งขึ้นมา เปลี่ยนม้าหมุนวิ่งขึ้นสองมา
ยัดหินเลยก็ได้
หลังเข้าหลังเข้า
วิ่งขึ้นหินมาโหลดหินแป๊บนึงโหลดหินแป๊บนึงเตรียมฟังผมนะ
หยุดแล้วพี่
รอ เคลียร์สองไปยืนสองมายืนสองมายืนสองมายืนสอง
เจ็ดยับมาทางสามทางห้า
ยืนสองไปยืนสองไปยืนสองไปเคลียร์เจ็ดยับไปชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนมาโหลดหินให้สำเร็จโหลดหินให้สำเร็จโหลดหินให้สำเร็จ โหลดหินให้สำเร็จโหลดหินให้สำเร็จเคลียร์เจ็ดยับไปค่อยๆเคลียร์ไป ค่อยๆเคลียร์ไป ค่อยๆเคลียร์ไปโหลดหินให้เสร็จหน่อยอีกนิดเดียว โหลดไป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 ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยยืนเจ็ดยับไว้ยืนเจ็ดยับไว้ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้หน่อย ฟังผมนะชุบมาเรื่อยๆชุบมาเรื่อยๆชุบมาเรื่อยๆทุกคนไปรวมที่หินเจ็ดนะครับไปรวมที่หินเจ็ดไปรวมที่หินเจ็ดหมูทับหลังทับหลังอีซี่หมู ทับมาชุบชุบชุบวิ่งทับเลยทับอีซี่หมูไปทับอีซี่หมูไปทับอีซี่หมู ทับเลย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 กดยาทับหน่อยกดยาทับหน่อยชุบเพื่อนหน่อยปลูกต้นไม้หลังหน่อยปลูกต้นไม้หลังหน่อยทับอีซี่หมูหน่อยปลูกทับอีซี่หมูหน่อย
เอกมาอีก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เย้
โอ้
เข้า
ไอ้เหี้ยเราเข้าหลังแล้วเอกเข้าหลังกว่า
ทับใจทับใจตอนนี้ทับใจก่อน ตั้งมาตั้งมาอีซี่โอ้โห กูจะรู้อ่ะกูสัมภาษณ์อะไรผิดเอาไว้
พี่ไปทำอะไรไปไว้วะพี่
ตรง
พี่ทำอะไรไว้วะ
ผมอย่างชอบเลย
ไอ้เหี้ย อ่ะโอเคพี่วิ่งก่อน ยากูหมดเลยเหี้ย
หมดเลยนี่หมดแล้ว
นี่ก็หมดเหมือนกัน